สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอชีววิทยานะครับในบทที่สองนะครับในบทที่สองเนี่ยก็จะมีชื่อบทว่า Chemistry of Life นะครับหรือว่าเคมีเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะครับ โดยในเนื้อหาในหนังสือเนี่ยครับก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับชีวเคมีทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้าง มีเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะให้อารมณ์เหมือนเรียนเคมีนะครับแต่ก็จะต้องนำความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเอามาพูดถึงสิ่งมีชีวิตเนาะว่าสารเคมีต่างๆเหล่านี้มันมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อมันเป็นเนื้อหาทางเคมีนะครับเราก็จะต้องมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับด้านเคมีนะครับก่อนที่จะเข้าไปเรียนนะฮะในเรื่องของชีวเคมีต่างๆนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของธาตุและสารประกอบนะครับ elements and compounds นะฮะดูตัวแรกก่อนนะครับธาตุนะครับหรือว่า elements ตัวอย่างในสไลด์ก็จะมีธาตุโซเดียมแล้วก็คลอรีนนะครับที่มีสัญลักษณ์ธาตุตัวย่อเป็นตัว N ใหญ่ A เล็กนะแล้วก็ C ใหญ่ L เล็กนะครับตามลำดับ นะครับทั้งธาตุแล้วก็สารประกอบเนี่ยจัดว่าเป็นสสารเนาะเป็นสารเคมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าธาตุเนี่ยธาตุจะเป็นกลุ่มของสสารที่มีองค์ประกอบเพียงแค่ชนิดเดียว นะครับมีองค์ประกอบเพียงแค่ชนิดเดียว และไม่สามารถที่จะทำลายหรือว่าย่อยหรือว่าเปลี่ยนแปลงสภาพธาตุนั้นน่ะให้กลายเป็น สารอื่นๆสสารอื่นๆหรือว่าธาตุตัวอื่นได้พูดง่ายๆก็คือธาตุเนี่ยมันเกิดมาเป็นธาตุไหนแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีธาตุเป็นแบบนั้นนะครับไปเสมอไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ใดๆต่อไปได้นะครับ อย่างเช่นโซเดียมเนี่ยเห็นไหมว่าถึงแม้ว่าเวลาเราตัดโซเดียมนะครับเราตัดเราเอามีดตัดตัดตัดเนี่ยถึงแม้ว่าลักษณะมันจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าตัวเนื้อสารของมันก็ยังคงเป็นโซเดียมอยู่นะครับคลอรีนนะฮะอันนี้จะสังเกตว่ามันเป็นกลุ่มของแก๊สเนาะนะครับไอ้สีเหลืองๆนี่ไม่ใช่ของเหลวนะแต่เป็นกลุ่มของแก๊สที่มีสีเหลืองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ก็จะ มีลักษณะที่แตกต่างกันได้นะสำหรับในกรณีของธาตุนะครับก็จะมีสถานะที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือมันไม่สามารถที่จะถูกทำลายแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสารตัวอื่นได้นะครับอันนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเวลาเราเห็นเนี่ยอย่างเช่นเราเขียน โอ ทู เห็นไหม โอ ทู หรือว่าอ่าอะไรอีกดีล่ะ เอ็น ทู อ่ะอันนี้คือ โอ ทู คือแก๊สออกซิเจนใช่ไหมครับ เอ็น ทู ก็คือเป็นแก๊สไนโตรเจนใช่ป่ะ อ๋ออันเนี้ยมันมีเลขสองห้อยนะครับมันหมายความว่าแก๊สออกซิเจนก็จะประกอบไปด้วยอะตอมของออกซิเจนสองตัวไนโตรเจนก็จะประกอบไปด้วยอะตอมของไนโตรเจนสองตัวแต่ใน แก๊สออกซิเจน ชนิดหนึ่งกับแก๊สไนโตรเจนชนิดหนึ่งเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสสารเพียงแค่ชนิดเดียวนะครับก็คือออกซิเจน หรือไนโตรเจน ดังนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีตัวเลขห้อยมากแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าในสสารนั้นเนี่ยมีองค์ประกอบเป็นธาตุเพียงแค่อ่ามีองค์ประกอบเพียงแค่ชนิดเดียวเนี่ยเราก็จัดว่าอันนั้นสามารถเป็นธาตุได้นะครับดังนั้นธาตุไม่จำเป็นว่าจะต้องมี หนึ่งอะตอม นะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีหนึ่งตัวเสมอไปนะครับมีเลขห้อยอ่ามีจำนวนอะตอมมากกว่าหนึ่งตัวก็ได้แต่ขอแค่มีองค์ประกอบเพียงแค่หนึ่งชนิดนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับในขณะที่สารประกอบจะมีความหมายแตกต่างกันนะครับสารประกอบก็จะเป็นสสารที่ประกอบขึ้นมาจากสสารนะครับองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งชนิดขึ้นไปนะครับหรือตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาประกอบกันนะครับและข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับสารประกอบก็คือสารประกอบเนี่ยสามารถที่จะถูกย่อยนะครับด้วยปฏิกิริยาเคมีนะครับหรือด้วยวิธีการอื่นๆเนี่ยแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนสภาพสารประกอบนั้นให้กลายเป็นสสารชนิดอื่นๆได้ นะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้คือโซเดียมคลอไรด์หรือว่าเกลือแกงนะครับอ่ามี สูตรโมเลกุลว่า เอ็น เอ ซี แอล นะครับอย่างเช่นถ้าเราเอาเกลือแกงไปละลายน้ำเนี่ยผลที่ได้นะครับก็คือตัวของโซเดียมนะครับที่อยู่ในโซเดียมคลอไรด์เนี่ยจะแตกตัวออกมาเป็นโซเดียมไอออนและตัวคลอรีนนะที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็จะแตกตัวออกมาเป็นคลอไรด์ไอออนนะอยู่ในรูปของสารละลายดังนั้นเนี่ยปฏิกิริยาเคมีนะครับที่เป็นปฏิกิริยาการละลายก็จะสามารถที่จะทำให้โซเดียมคลอไรด์เปลี่ยนแปลงไปเป็นสารชนิดอื่นได้นะครับในขณะที่ธาตุไม่มีอะไรที่จะสามารถทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวอื่นได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างกันสองข้อนะครับระหว่างธาตุกับสารประกอบเนาะทวนอีกทีนึงนะข้อที่หนึ่งก็คือองค์ประกอบและในแง่องค์ประกอบเนี่ยสารประกอบก็จะมีองค์ประกอบเนี่ยตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปหรือใช้คำว่ามากกว่าหนึ่งชนิดก็ได้นะครับ ส่วนข้อแตกต่างข้อที่สองก็คือในแง่ของการทำให้มันเปลี่ยนสภาพ นะครับ สารประกอบสามารถที่จะถูกเปลี่ยนสภาพโดยอาศัยปฏิกิริยาเคมีหรือว่าวิธีการทางเคมีอื่นๆที่จะสามารถเปลี่ยนสารตัวนี้ให้กลายสภาพไปเป็นสสารตัวอื่นได้ นะครับในขณะที่ธาตุไม่ได้นะครับ